Team match, let's go.
สวัสดีครับทุกคนสำหรับช่วงนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะหมด passion ในการเล่นเกมนะฮะเลยมาหาอะไรเกรียนๆทำกันบ้างดีกว่านะฮะก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาปีนหลังคายิงคนกันบ้างดีกว่านะฮะว่ายิงธรรมดาโลกไม่จำนะ
Target down! Cover me!
สำหรับ Red Team นะครับรู้สึกว่าที่ปีนมันจะไม่มีนะมันจะขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะปีนไม่ได้นะตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับ ในเมื่อกดปีนธรรมดาไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองปีนกล่องแล้วก็กระโดดเข้าไปนะครับ อ้าวไม่ได้เฉยนะโอเคงั้นไปที่ใหม่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะมีคนแอบยิงเรานะครับทุกคน นั่นไงเขาอยู่หลังกล่องนะครับ
Enemy!
I need a weapon.
ทางซ้ายมันไปไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองไปทางขวากันบ้างดีกว่านะครับ นี่ไงครับ
Killing spree for the red team!
อ่ากล่องตรงนี้ขึ้นได้นะแต่ไปต่อไม่ได้นะครับ ไปไหนดี ตรงนี้ก็ยิงใครไม่ได้ด้วยนะ ไปข้างหน้าได้ไหมโอเคไปได้นะครับ ไปไหนได้อีก ขยับขยับ ขยับแรงไม่ได้นะเดี๋ยวตกตรงนี้ปีนได้ปะ เดี๋ยวลองกระโดดไปนะครับฟึบโอ้โหปีนไม่ได้นะ เฮ้ยตรงนี้สามารถเอี้ยวยิงคนได้นะครับ เนี่ยสามารถยิงได้นะ ไม่มีใครมาแล้วนะฮะ ขี้เกียจยิงคนแล้วนะไปหาที่เล่นใหม่ดีกว่านะครับตรงนี้ไปได้ปะ ไปไม่ได้นะครับกำแพงข้ามไปไม่ได้นะตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะ
Killing spree for the blue team!
แล้วหลังคานี่ล่ะ เอาทำไมขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวลองปีนหลังคาบ้างนะครับ
Killing spree for the red team!
หลังคานี้ก็ขึ้นไม่ได้นะ
Clear!
แถวนี้ก็ปีนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปหาที่ปีนใหม่ดีกว่านะ ตรงนี้ขึ้นได้ปะเนี่ย ถ้าขึ้นได้นี่โคตรเจ๋งเลยนะครับ
The red team is in the lead.
ไอ้ตรงหลังคานี้ขึ้นได้ไหม ฟึบอ๋อกดปีนไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะ
No mercy! Expired!
Killing spree for the blue team!
รู้สึกว่าตรงนี้จะมี
Killing spree for the red team!
บันไดเลยฮะ เนี่ยบันไดนี้ขึ้นได้ปะ อ๋อติดประตูนะครับเขาปิดไว้ไม่ให้ขึ้นนะ ตรงนี้ขึ้นได้ปะกำแพงได้ปีนออกไปได้ไหมเนี่ย ปีนไม่ได้นะครับ ไปไหนดีเรา เดี๋ยวเราไปยิงคนหน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีที่ให้ปีนแล้วนะครับ
Dead! Cover me!
ตรงฐานเลดทีมปีนไม่ได้หมดเลยนะ
Killing spree for the blue team!
เดี๋ยวเราปีนตรงนี้ดูนะครับว่าจะปีนได้หรือเปล่านะเฮ้ยกล่องนี้ขึ้นได้นะฮะ
Killing spree for the blue team!
ตรงนี้น่าจะปีนได้นะ อ้าวขึ้นได้นะครับทุกคน แต่ว่าไปต่อไม่ ได้นะ
The blue team is unstoppable!
ไปต่อได้แค่นี้นะครับ ใครยิงวะ เฮ้ยเขาเห็นเราด้วย
Team match, let's go.
โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นฝั่งบลูทีมกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าจุดไหนปีนได้บ้างนะ เนี่ยฮะ ตรงหน้าต่างนี่ปีนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเอาใหม่นะฮะ
First point for the red team!
เฮ้ยเกาะได้ว่ะ หน้าต่างเกาะได้ เฮ้ยไปได้อีก อ้าวตก มีเสียงเท้าขอยิงคนก่อนนะ
No mercy! Expired!
The blue team is unstoppable!
โอเค ยิงคนหมดแล้ว เดี๋ยวเราหาที่ปีนต่อนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะขึ้นได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ต้องระวังคนด้วยนะครับ บางทีคนชอบวิ่งมาตรงบันไดนี่นะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะไม่แบกปืน แต่ว่าเป็นการถือปืนปีนขึ้นตึกนะครับ ได้ไหมฮึบ นิดนึงนิดนึงนิดนึง เออ ได้ว่ะทุกคน เฮ้ย ตรงนี้ปีนได้นะครับ โห โคตรเจ๋งเลยนะฮะ ดูดิ ยิงฟรีนะครับ
Kill!
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
ตรงนี้น่าจะหลบกระสุนได้นะครับทุกคน ถ้ายืนยิงเนี่ยเท่ากับว่าเป็นเป้าให้ยิงฟรีเลยนะ เฮ้ยนอนหลบกระสุนได้นะครับทุกคน แต่ว่าคนไปไหนหมดวะเนี่ย อ๋อนั่นไง อยู่ข้างล่างวิ่งเพียบเลยนะครับ โอ้โหโดนเพื่อนลัด
Killing spree for the blue team!
ยิง ไม่ทันเพื่อนนะ
Killing spree for the blue team!
Clear!
สำหรับตอนนี้นะครับ มุมนี้คือยิงฟรีเลยนะ เนื่องจากศัตรูยังไม่รู้ว่าตรงนี้ปีนขึ้นมาได้นะครับ
Nice shot! Enemy down! No mercy!
Killing spree for the blue team!
Reloading!
Killing spree for the blue team!
สำหรับตรงนี้นะครับ ก็สามารถนอนหลบกระสุนได้นะ แต่ที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการสไลด์นะฮะ
The blue team
นี่ฮะ
in the lead.
ยิงแล้วสไลด์ลงมาแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้กดลงมาเองนะ ไม่มีใครผลักนะครับ แล้วก็ต้องมาปีนขึ้นใหม่อีกทีนึงนะครับ สำหรับใครที่หัดปีนใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะปีนยากหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเราฝึกปีนบ่อยๆเนี่ยก็จะขึ้นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็จะอยู่ที่นั่นนะครับ
Enemy down! Dead! No mercy!
Target down!
Killing spree for the blue team!
Nice shot!
The red team is in the lead. Killing spree for the red team!
No mercy! Enemy down!
Killing spree for the red team! Killing spree for the red team!
Dead! Cover me! Expired!
ไหนๆก็พาทุกคนมาปีนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คจุดอื่นกันบ้างดีกว่านะ ว่ามีที่ไหนปีนได้อีกหรือเปล่านะครับ โอเค ตรงนี้ปีนไม่ได้นะ หลังคานี้เลยไหมเราก็ปีนออกไปนอกรั้วนะฮะ ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ
The red team is in the lead.
Dead! Cover me! Nice shot! Reloading!
สรุป Blue Team ก็น่าจะปีนได้แค่จุดเดียวก็คือจุดนี้นะครับ ส่วน Red Team ปีนไม่ได้นะครับ ปีนได้แค่ทีมเดียวนะ นะฮะตรงนี้ก็ขึ้นตรงหน้าต่างแบบนี้เลยนะฮะฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็ปีนง่ายเองนะครับทุกคน พยายามกดเดินหน้าไว้ตลอดนะ หรือว่ากดเดินหน้าค้างไว้นั่นเองนะครับ มันจะปีนได้ง่ายนะ แต่ถ้าเราไม่กดเนี่ยก็อาจจะทำให้เราขึ้นไม่ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเราขึ้นมาได้แล้วแน่นอนว่าได้ยิงฟรีนะครับ
Killing spree for the red team!
สำหรับการเล่นบนหลังคานะครับ นอกจากจะระวังศัตรูยิงฟรีแล้วก็ต้องระวังเรื่องปุ่มสไลด์ด้วยนะ
Killing spree for the red team!
อาจจะทำให้เราตกลงมาแบบนี้นะครับ เราก็ต้องกลับไปปีนขึ้นใหม่อีกรอบนึงนะ สำหรับจุดปีนจุดนี้นะครับ ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนนะ อาจจะต้องฝึกนานเอาเรื่องอยู่นะฮะ บางคนเนี่ยก็ปีนจนจบเกมนะฮะ ปีนไม่ได้นะ ก็อาจจะทำให้หัวร้อนได้นะครับ ใครที่อยากมาเล่นตรงนี้นะครับ ก็ค่อยๆปีนใจเย็นๆนะครับ ถ้ารีบไปเนี่ยอาจจะทำให้หัวร้อนได้นะ
Kill. Enemy down. Reloading. Expired.
สำหรับใครที่ปีนขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็สามารถมานอนยิงชิวๆแบบนี้ได้นะครับ ก็อย่าไปซีเรียสมากนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
Killing spree for the blue team!